อย่าเพิ่ง อย่าสิ
เอานิดเดียว
แม่ต้องไปใส่น้ำเพิ่ม
เอาเอียงนิดนึง ไม่ใช่เออถ้าหนูเอาหนึ่งเออเอออย่างนั้นอะ อะไร
เข้าปาก รู้ว่าเป่ายากขึ้นอะ
มันเล็กลงใช่ไหม
มีโฟ
แล้วก็ปี
จีน่าเนี่ยก็ใส่ชุดผิด
ไม่หายจังนี้อ่ะเรื่องของหนู
เออเรื่องของเธอ หนูจี
แม่เอาไปใส่น้ำนะต้องใส่น้ำ
ถ้าใส่น้ำมันจะไม่ได้แล้วลูกเอ๊ะไม่เอาลำไยจ้ะค่ะ
ต้นลำไยเหรอ
ใช่ค่ะ
เย้อยากกินลำไยในต้นนี้
มันจะตายก่อนที่จีน่าจะได้กิน